สมาร์ททำอะไรครับ ไหนหมุนไดโนเสาร์ให้ดูก่อนพ่นไฟให้ดูก่อน
นี่
ไหนใช่ไหม
อุ้ย
โอ้พ่นไฟได้จริงๆด้วย
นี่ครับนี่เห็นไหม
มีแผงไฟใช่
ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้นี่ถ้าเราเก็บมันไปตรงนี้มันจะเด้งออกมา
อ๋อไหนลองทำสิ อ๋อกด
ขอดูไว้นะ
พ่นไฟไหม พ่นได้ไหม
นี่ต้องกดต้องเอาไอ้นี่เข้า ตรงนี้มันล็อกไม่สนิท
อืม โอ้พ่นไฟแรงมากเลย
นี่ขอดูที
ทีนี้สมาร์ทสามารถเปลี่ยน ร่างไดโนเสาร์ให้เป็น หุ่นยนต์ได้ไหมครับ
ได้เริ่มจากอันนี้พับเป็นขาก่อน
ตัวนี้มันคืออะไรครับ มันชื่ออะไรลูกตัวนี้
จิมล็อก
Grimlock ในเรื่องอะไรนะ
ไซเบอร์เวิร์ส
ชื่อเต็มเรื่องว่าการ์ตูนว่า
Transformer ไซเบอร์เวิร์ส
อ๋อ Transformer Cyberverse
อย่า จ๋า เดี๋ยวเราใส่ไว้แค่ตัวเดียวนะ
ไม่เป็นไร โอ้นี่เป็นรูปร่างขาแล้วนะเนี่ย เริ่มเห็นขาหุ่นยนต์แล้วครับ
เอามือออกมา
โอ้มีมือด้วย
เพราะว่ามือมันซ่อนอยู่ด้านหลังนี่ไง
โอเค มือซ่อนอยู่ด้านหลัง
นี่ครับมันนี่ รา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 
เริ่มมีขา มีแขน เอ๊ะแล้วตัวกับหัวเมื่อไหร่จะมานะ
ฮะ
ตัวกับหัวหุ่นยนต์เมื่อไหร่จะมานะ หันมาทางนี้ลูก
นี่เห็นไหมมีหัวซ่อนอยู่ในนี้
โอ้ไหนครับ
นี่
อ๋อ นี่คือหัวหุ่นยนต์
มันกลับด้าน เฮ้ยผิดด้าน หัวไดโนเสาร์ซ่อนอยู่ด้านหลัง
ตัวนี้แข็งแรงมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ สี แหวกมากมาก จ้าจ้า
โอ้โห คนที่จะแปลงร่างได้ก็ต้องแข็งแรง
จ้าจ้าดูสิว่าล็อกไอ้ตัวนี้ได้ยัง ว่าสนิทหรือยังเนี่ย ยากจัง ได้ จะได้แล้ว
ลองหันมาสิครับ
เสร็จเรียบร้อย
หันหุ่นยนต์มาให้ดูหน่อยครับ
จ้า นี่
ไหนครับ
มันติดสีฟ้า นี่นี่
โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่เยี่ยมเลย
นี่ นี่
Robot in the sky
ของ Robot in Disguise บ้างดิ
โอเค ต่อไปเราพบกับตัวอะไรครับ
จิมร็อกใน Transformer Robot in Disguise
โอเค
ใช้
สามารถจะแปลงให้มันเป็นอะไรครับ
แค่ หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
ข้างแรกพับตรงนี้ เขาให้ตรงนี้มันติดกันตอนแรกมันไม่ติดกันแต่ตอนนี้มันติดกันเพราะว่าตรงนี้มันมีตัวล็อกตรงนี้มันไม่มีตัวล็อก
โอเค ตัวล็อก โอเคขาจะได้แข็งแรงใช่ไหมครับ
มันเลยเข้า
ขาหุ่นยนต์จะได้แข็งแรง
และมันไม่ได้แค่นั้นมันสามารถพับมันได้ด้วย
เอาพับขาได้ด้วย
ใช่สุดยอดเลยล่ะ
สุดยอดเลยครับ
จะ
โอ้
อุ้ยเอ้ยสามารถเปิดเป็นพับขา
หันมาให้ดูหน่อยครับข้างหน้า
ครับดี
โอ้โห แป๊บเดียวเกือบได้หุ่นยนต์ โอ้
ปับ
เสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่
โอ้ ไหนหันให้ดูหน่อย
หน้าสีทองด้วย
หน้าสีทอง
ตรงนี้สีทองด้วย เห็นไหม ตรง นี่ จากนั้นก็นี่ นี่ นี่
โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวสามารถแปลงเป็นหุ่นยนต์ โอเค bye bye ก่อน episode ถัดไปพบกับ Bumblebee bye bye episode นี้ก่อนครับ bye bye
บ๊ายบาย
bye bye.